สวัสดีครับพบกับช่อง Cotton Master กับแบงค์ Cotton นะครับ วันนี้เราจะมาเปิดกล่อง Sun and Moon นะครับ Double Burst นะครับ Set A นะครับ อันนี้ก็จะเป็นกล่องเก่านะครับ เราก็มาเปิด ใน EP ที่ 8 นะครับ ผมก็จะไล่เปิดบล็อกเก่าๆนะครับ ที่ผมยังไม่เคยเปิด มาอัดคลิปนะครับ อันนี้ก็มาหาปิกาจูนะครับ งาน AE นะครับ สิ่งที่จะเตรียมมาเหมือนเดิมนะครับกรรไกรนะครับ แล้วก็ สลิปใส่นะครับกันรอยนะครับ อันนี้ก็ยังไม่มีการแกะซีลอะไรทั้งสิ้นนะครับ โอเค เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวผมก็จะตัดไปเหมือนเดิมนะครับ ก็คือตอนที่เราตัดซองเสร็จนะครับ โอเคนะครับเราก็กลับเข้ามานะครับ ก็ผมก็ได้ทำการตัดซองเรียบร้อยแล้วนะครับ ทั้งหมด 30 ซองก็ครบนะครับ โอเค เราไปลุ้นซองแรกกันเลยนะครับ Normal ครับ มังกรแล้วก็เป็น จี้นะครับ แล้วเป็นฟอยล์นะครับ เป็นฟิเซอร์นะครับ อู้ใบนี้สวยนะครับฟิเซอร์ ต้องใบสุดท้ายมาก่อนครับ ใช่ไหม support โปเกมอนพืชครับ มืดนะครับ แล้วก็เป็นจี้น้ำนะครับ ผมก็ไม่เคยเปิดบล็อกนี้นะ ต้องรอดูก่อน ไฟฟ้าครับ น้ำครับ normal ครับ จี้น้ำครับ ธาตุน้ำครับ แล้วก็เป็น item นะครับ โปเกมอนพืชธาตุพืชครับ มืดครับ โปเกมอนธาตุน้ำครับ โอ้ คาเมลนะครับ จี้ แล้วก็เป็น RR นะครับ ตามี่นะครับ แล้วก็การ์ด item นะครับ ใบแรก GX มาก็ไม่ได้เป็น tag team เลยนะครับ โปเกมอนธาตุพืชครับ normal ครับ โปเกมอนธาตุน้ำ จี้พลังจิตนะครับ โปเกมอนธาตุน้ำ แล้วก็ support นะครับ ส่องต่อมากันเลยครับ โอเค โปเกมอนสายฟ้าครับ normal โปเกมอนธาตุน้ำครับ จี้น้ำนะครับ แล้วก็เป็น rare นะครับคาบิกอน อุ้ยน้องน่ารัก แล้วก็ตามด้วย ทันเดอร์นะครับ อุ้ยน่ารัก เก็บครับเก็บ ซองต่อมากันเลยนะครับ เป็นโปเกมอนธาตุพืชครับ normal ครับ โปเกมอนธาตุน้ำครับ แล้วก็เป็นจี้ไฟนะครับ สเตเดียม ก็โปเกมอน normal นะครับ โอเคโปเกมอนพืชนะครับ ธาตุมืดนะครับ normal ครับ เป็น rare ธรรมดานะครับโปเกมอนสายฟ้าแล้วก็ support นะครับ ซองต่อมากันเลยนะครับ โปเกมอนธาตุพืชครับ normal ครับโปเกมอนสายฟ้า จี้พืชแล้วก็เป็น support นะครับ แก๊งยิวแก๊งยิว โอเคซองต่อมากันเลยนะครับ ขอ tag team มาก่อนนะโปเกมอนธาตุพืชครับ normal ครับ โปเกมอนธาตุน้ำแล้วก็เป็นจี้มืดนะครับแล้วก็เป็น foil rare นะครับ ร่างสองของพิกาจูนะครับภาคใหม่ ไรชูนะครับ อันตาไรชูนะครับ ซองต่อมากันเลยนะครับโปเกมอน normal ครับ ธาตุมืดนะครับ พืชจี้ fairy แล้วก็ การ์ด item นะครับสุดท้าย ไปต่อกันเลยนะครับอุ้ยดึงมาไม่ครบ โปเกมอน normal ครับโปเกมอนมืดนะครับ ต่อสู้ครับจี้เหล็กครับ แล้วก็เป็น stadium ครับสุดท้ายเป็น thunder ครับโปเกมอนสายฟ้านะครับ ส่งต่อมานะครับโปเกมอนธาตุพืชครับ คาเมลนะครับ อีวุยครับ แล้วก็เป็น rare แกลาดอสนะครับตามด้วย item นะครับ ยังไม่มีแบบหมูหวาหวูหวามาเลย อ๋อมินิริวนะครับธาตุมังกรนะครับน่ารักเชียวโปเกมอนธาตุน้ำครับ normal จี้สายฟ้าครับ ฟิเซอร์นะครับแล้วก็ ธาตุโปเกมอนสายฟ้านะครับ โอเคโปโปครับโปเกมอนธาตุ normal นะครับ ต่อไปโปเกมอนธาตุน้ำนะครับจี้มืดนะครับแล้วก็เป็น item ครับแล้วก็ตามด้วย rare คาบิกอนนะครับอันนี้ไม่ใช่ฟอยล์นะ แกงเยียวมาเลย โปเกมอนสายฟ้าครับ โปเกมอนน้ำนะครับ พืชที่ต่อสู้ แล้วก็เป็นโปเกมอนพืชแล้วก็ตามด้วยการ์ด support นะครับ โปโปครับ normal นะครับ ต่อสู้ครับโปเกมอนธาตุพืชครับ ที่มืดแล้วก็เป็น rare นะครับ อุป้านะครับ เอามากันเลยโปเกมอน normal ครับ โกดาครับโปเกมอนธาตุน้ำ ต่อสู้นะครับป้า แล้วก็เป็น RR นะครับ tag team เป็น อีวุยนะครับกับคาบิกอนโอเค น้องน่ารักอยู่ ต่อมากันเลยนะครับ โกลต้านะครับโปเกมอน normal นะครับ สายฟ้านะครับ น้ำแล้วก็จี้ไฟตามด้วยแท็กทีม เอ้ย SR สายฟ้า AA เยดโด ผมว่าแตกอีกแล้วพี่ ผมว่าแตกแล้วพี่ครับพี่น้อง แตกชัวร์ AA เซคอมตามอันนี้เลย ตามหน้ากล่องเลย ผมเคยเห็นคนขาย ดวงอย่างดีอ่ะ ผมซื้อมา2บล็อกเนาะ EP หน้าผมจะเปิดบล็อกนี้ โอ้โห มาครับมา ต่อกันเลยนะครับโปเกมอนธาตุพืชครับ โปเกมอนธาตุน้ำครับ normal ตีพืช มังกรนะครับ แล้วก็ support ครับ โอเคครับ โอเคโปเกมอนธาตุมืดครับ แต่ดูครับธาตุน้ำคาเตปี้นะครับธาตุพืชนะครับจี้เหล็กแล้วก็เป็น item นะครับการนี้ก็มีราคานะครับ โปเกมอนธาตุมังกรนะครับ พืชนะครับ ธาตุน้ำครับแล้วก็จี้เหล็กแล้วก็เป็น RR อีกแล้ว Thunder นะครับ Thunder มานะครับ มีเบิ้ลไหมขอเบิ้ล support โปเกมอน normal นะครับ โปเกมอนพืชครับ พิกาจูนะครับน่ารักเชียว แล้วก็เป็นโปเกมอนธาตุพืชนะครับไฟฟ้านะครับ แล้วก็พลังจิตนะครับ โอเค ซองต่อมากันเลยนะครับ normal ครับมังกรครับ โปเกมอนธาตุน้ำครับจี้ไฟฟ้าครับแล้วก็เป็นการ support นะครับ ซองต่อมากันเลยนะครับ เป็นโปเกมอน normal ครับ พิกาจูนะครับอุ้ยน่ารัก ใบนี้น่ารักเลยอ๋อครับ แล้วก็เป็นโปเกมอนธาตุพืชครับ โปเกมอนธาตุ normal พูดผิด อ๋อใบนี้ก็สวยนะครับ มีไลชูด้วยแล้วก็การ support นะครับ ซองต่อมากันเลยนะครับ โปเกมอนธาตุ normal ครับธาตุพืชครับธาตุมืดครับจี้ไฟแล้วก็เป็น ธาตุพืชครับแล้วก็เป็นการ support นะครับ เหลือ4ซองสุดท้ายแล้ว โอเคนะครับโปเกมอน normal ครับโปเกมอนธาตุพืชครับ ธาตุน้ำนะครับ แล้วก็เป็น R นะครับโอ้เกโคงะนะครับ ใบนี้ ก็ใช้ได้ ซองต่อมานะครับ ซองที่2ครับรองสุดท้าย โอเคโปเกมอนธาตุพืชครับที่มืดครับโปเกมอนธาตุน้ำครับสเตเดียมนะครับ อุ้ยสเตเดียมนี้ไม่เคยเห็น หรือมันเก่าแล้ว ต่อมานะครับโปเกมอน normal ครับ ธาตุมืดครับโปเกมอนธาตุพืชครับ ที่ fairy ครับแล้วก็เป็นโปเกมอนธาตุน้ำนะครับแล้วก็เป็นการ์ด item นะครับ มา ซองสุดท้ายแล้ว จะมีอะไรมาอีกไหม การ์ด normal ครับธาตุน้ำครับ ธาตุมืดครับ สายฟ้าครับ support นะครับการท้าทายของเลสนะครับ ผมอยากได้ SR ใบนี้มากเลย SR ใบนี้ ของเลสนี่ โอเค เดี๋ยว เรามาลุ้นใบนี้กันดีกว่า มีใบสุดท้ายไหมโอเค ไคริวนะครับใบสุดท้าย หนึ่งเราจะนับ1 2 3ปิกาจูนะครับกับเซคอมนะครับ การ์ด AA นะครับโอ้ยังสวย โอ้ย ยังสวยครับยังสวยเลย น่าจะหลักพันนะครับใบนี้ ได้ค่ากล่องคืนนะครับ โอเคเดี๋ยวเราใส่ซองกันให้หมดทุก GX ก่อนนะครับ โอเคครับถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับในคลิปต่อไปก็จะเป็นกล่องนี้นะครับ โอเคครับถ้ายังไงก็ขอให้กดติดตามกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับใน EP ต่อไปนะครับแล้วก็ EP หน้าๆนะครับขอบคุณมากครับ